อยากเล่นกันเยอะ คนเข้าตลาดคนเริ่มอยากกลัวกันเยอะ
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ
นี่ก็คือสถานการณ์ที่เอื้อ
สวัสดี เอฟซี
ใช่ไหมแต่ว่า
ทั่วโลกอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอก
พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเริ่มเห็นคน
สวัสดีทุกทุกท่าน เอฟซี
ไม่
ลุงป้า
ฟองสบู่แตก
ยูทูบเบอร์ทุกทุกท่านเพื่อนๆลูกๆหลานๆเมื่อวานแม่น้อยก็ไป
นะ corner แตก คนก็เริ่มตระหนักว่าเฮ้ย เราจะไม่เอานะ
จำศีลหนึ่งวันเพิ่งกลับมาตอน
คุณทำทำไป แต่คุณทำแล้วไม่มีคนตาม
ประมาณ
คุณอาจจะติด
ห้าโมง กลับมาแล้วก็
คุณซื้อของของแพงๆแพงขึ้นไป
ทำธุระต่อนิดหน่อย แล้วก็
แล้ววันหนึ่งถ้าคุณถูกยึดมาทิ้งอะไรคุณก็ตาย
กลับมาก็อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนชุดนอนว่าจะพักผ่อน
วันนั้นก็ถล่ม
อืม
อันเนี้ยสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นตอนที่ว่า
อ่า เดือนหน้า
ปัจจัยที่เอื้ออำนวยให้เกิดสถานการณ์แบบนั้น
เดือนหน้าวันที่สอง
มันหายเกือบหมด
แม่น้อยจะไปทอดกฐินพระราชทาน
มันหายเกือบหมด ใช่ไหมเศรษฐกิจก็ไม่ดีตลาดหุ้นก็ไม่ดี
ของในหลวง เพื่อน ในหลวงเพื่อนให้ให้อาจารย์ที่วัด
คนก็ไม่สนใจเรื่องพวกนี้ คนมันเจ๊งมันอะไรเยอะธุรกิจ
วัดที่แม่น้อยไปจำศีลเมื่อคืนเนี้ย
กลายเป็นว่าคุณเล่นไปอยู่คนเดียวอ่ะถึงเวลาตกมาคุณรับไม่ไหว
ที่ไปนอนวัดน่ะ อ่าในหลวงเพื่อนให้ มอบให้อาจารย์ที่วัดที่แม่น้อยไป
ก็คือ ทำลายตัวเอง
ไปเป็นเป็นประธานกฐินที่กฐินพระราชทาน
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นไปหนึ่ง ต้องมี แล้วตอนนี้จริงๆนะ ผมว่าหลายๆเจ้าก็หยุดไปแต่ก็ยังมีคนทำอยู่
ไปทอดที่วัด อ่าสกลนครวัดไหนไม่รู้บอกแม่น้อยลืมอืม
ใช่ไหมเพราะเขาคิดว่าเขายังทำได้ ใช่ไหมอุตสาหกรรมยังดี
พอดีได้
อะไรก็ว่าไป
ได้กฐิน
อาจารย์คิด
อ่า พระราชทานจากในหลวง จากในหลวงรัชกาลที่สิบ ให้อาจารย์เป็น
ถ้ารู้ว่าสีพื้นทำได้แบบนี้
ให้อาจารย์เป็นเจ้าภาพ
ฉันคงไม่ปูกระเบื้องแล้ว
อืม
ทำพื้นอีพ็อกซี่ทั้งบ้าน
วันนี้
เป็นเนื้อเดียวไม่มีรอยต่อ ทาหลังจากสองชั่วโมงก็เดินได้
พ่อแม่น้อยก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เนาะ
ทนทานต่อแรงกดและการสึกหรอไม่ลอก
เรา เราก็จะไปไปกัน
พ่อครับแล้วเมื่อไหร่เราจะรวยสักทีครับ
เอารถตู้เอา เอาอะไรไปก็
อืมเดี๋ยวอดทนไว้
รถตู้ประมาณสามคัน แล้วก็
เดี๋ยวต้องมีสักวันหนึ่งต้องรวยเดี๋ยวต้องเก็บอันนี้ไปขายกันนู่นๆขวดหนึ่ง
อาจารย์จะล่วงหน้าไปก่อน อืม ล่วงหน้าไปก่อน ไปนอนอยู่ที่โน่นวัน วันที่หนึ่ง พ่อแม่น้อยก็จะตามไปตั้งแต่เช้าวันที่สอง ไปทอดกฐิน ทอดไปกับ วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเดือนหน้า ก็กฐินพระราชทานอีกเหมือนกัน แต่พระราชทานจากพระสังฆราช อืม ให้อาจารย์คนเก่านี่แหละ อาจารย์ที่วัดนี่แหละ ที่แม่น้อยไปนอน ทอดที่วัดโพที่สมพรที่อุดรธานี วันที่ยี่สิบห้านะคะ ใครอยากมาทอดกฐินพระราชทานของพระสังฆราช วันที่ยี่สิบห้าเดือนหน้า วันที่สองเดือนหน้ากฐินพระราชทานของนายหลวงรัชกาลที่สิบ ไปที่สกลนคร ใครอยู่ใกล้แถวสกลนครก็เชิญนะคะ วันที่สองตอนเช้าค่ะ กฐินพระราชทานของในหลวงนะคะ เออ แต่วันที่ยี่สิบห้าเป็นที่จังหวัดอุดร กฐินพระราชทานของพระสังฆราช ก็อาจารย์คนเก่า อาจารย์ที่วัดไม่น้อยไปนี่แหละ เพราะ เพื่อนให้อาจารย์ ที่แม่น้อยเคารพนับถือเนี่ยเป็นเจ้าภาพ ในหลวงก็ให้เป็นเจ้าภาพ อ่า พระสังฆราชก็ให้เป็นเจ้าภาพ คือเป็น เป็นกฐินพระราชทานทั้งสอง สองอัน เดือนเดียวกัน ของ ของพระสังฆราชวันที่ยี่สิบห้า ของในหลวงวันที่สอง อืม ใครอยากไปร่วมบุญก็ไปเจอกันที่สกลนคร ที่อุดรธานียี่สิบห้าเดือนหน้าเหมือนกันนะคะทุกคน เออไปเอาบุญด้วยกันนะคะ เออทุกคนทุกท่าน ออกพรรษาแล้วก็ต้องเป็นกฐินผ้าป่า อืมกฐินนั่นแหละจะไปหมด อ่า เดือนสิบสองหมดกฐินแล้ว เดือนสิบสองอืม ก็เราแก่แล้วก็ไปทำบุญทำทานไปทำกระถอกกฐินเนาะ คนเราไปเถอะ เออทำบุญทำทานไม่เสียหลาย มีน้อยทำน้อย มีมาก ก็ไม่ไม่ฝืน อืม คนเราทำเพราะพอให้มันพอเพียง ไม่ได้ทำเอาหน้าเอาตาใช่ไหมคะ อืม เราไปทำบุญไปรับศีลรับพร อืม คนไหนเคยด่าเคย เคยด่าเคยแช่งเคยว่ากันก็อโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน เออ ขอโทษขออภัย เออ ก็ขออโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน ก็คนเราเนาะ คนเราเกิดมาต้องมีศีลมีธรรมเป็นคนไทย ต้องนับถือพระถือเจ้า ทุกคนก็ให้คิดดีทำดีไปเถอะ เราเราไม่เสียหลายหรอก อืม ผิดนิดเบาหน่อยก็อภัยให้ซึ่งกันและกัน เราเป็นพี่น้องกัน อย่ามาถือโทษโกรธกัน อย่างอนกันอย่างนั้นอย่างนี้เลย มีอะไรก็นิดนิดหนักนิดเบาหน่อย ให้อภัยซึ่งกันและกัน จะจะชิงดีชิงเด่นกันมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ ทุกคนไม่น้อยว่าให้รักกันไว้ดีดีกว่าเกลียดกันนะรักกันไว้ดีกว่าเกลียดกัน พี่น้อง อืม คนไทยด้วยกันเนาะเราเกิดเป็นไทยไทย จะอยู่ที่ไหนก็ไทยด้วยกัน อืม เขาบอกว่างั้นเนาะนั่นแหละก็คือคนเรามีพ่อมีแม่ มีเลือดมีเนื้อเหมือนกัน ต่างคนต่างอภัยให้ซึ่งกันและกัน ไม่น้อยว่าอย่าไปถือโทษโกรธกันเลย ก็สิ่งไหนพออารมณ์อร่วยกันก็อารมณ์อร่วยกันไปเถอะเนาะคนเราถือมันหนัก โกรธกันมันไม่ดี อืม เห็นไหมแม่น้อยไปดูข่าวโอ๊ยขับรถผิดพลาดกันนิดหน่อยก็เอาละจะตีกันในรถในลา มันไม่ใช่คนไทยด้วยกัน ผิดนิดเบาหน่อย เออ ผิดพลาด ก็ลงรถมาขอโทษเขาก็ได้ เออ ไม่ต้องไปขู่ไปตีกันอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าเป็นคนเราอย่านักเลงไปเลย นักเลงไปมัน มันไม่ดีหรอก อืม คนนักเลงน่ะไม่น้อยว่า คนไหนเป็นนักเลงอ่ะ คนนั้นไม่ได้อยู่นานนะคะ อืม ไม่ไม่มีอะไรก็ต้องมีอะไรเกิดขึ้น อย่าเป็นนักเลงเลย อย่าเป็นอันนั้นเลย พ่อแม่เราจะเสียใจเนาะ อันไหนที่สิ่งทำสิ่งดีๆ ให้พ่อแม่เรา สบายใจทำไปเถอะ คนเราอย่า อย่าสิ่งไหนมันไม่ดีอย่าไปทำ ใครทำไปแล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ดีกันเนาะ คนเราคิดดีทำดีเถอะ เออ พี่น้องกันยังไงยังไงเราก็เหมือนพี่น้องกันนั่นแหละ ต่างพ่อต่างแม่ เราก็มาด้วยกันนั่นแหละ เออ แม่น้อย แม่น้อยเดี๋ยวนี้แม่น้อยไม่โกรธใครแล้วนะ อืม ไม่โกรธไม่แค้นใคร ใครจะว่าอะไรก็ช่างเขา เราก็ ทำเป็นหูไม่ได้ยินเอาก็แล้วกัน ใครอยากว่าอยากอะไรเราก็ปล่อย ปล่อย ปล่อยวาง ปล่อยวางไปเถอะ อันไหนอลุ่มอล่วยกันไป เขาว่าเรา เขาว่าเรา ถ้าเราได้ยิน อย่าไปต่อว่ากันเลย ก็สาธุที่เขาให้ศีลให้พรเราแค่นั้นแหละ เขามาต่ออายุให้เรา เขา เขาว่าเรา เขาตำหนิเรา เขานินทาเรา ก็สุดแท้แต่ แต่ตัวเขา คิดดีก็ได้ดี คิดไม่ดีก็เข้าตัวเขาเหมือนเดิม นั่นแหละ เพราะ เพราะฉะนั้น คนเราให้คิดดีทำดี สิ่งดีๆก็เข้ามาหาเราเองแหละ คุณพระคุณเจ้าไม่ทิ้งเราไปไหนหรอก อืม อย่างน้อยๆ พ่อแม่เราเกิดมา พ่อแม่เราก็สอนเราทุกคน เรานับถือพ่อแม่เราก็เหมือนเขานับถือพ่อแม่เขานั่นแหละ เราก็จะไปด่าพ่อด่าแม่กันมันก็ไม่ดี โกรธคนนี้ โกรธพ่อจะไปด่าลูกมันก็ไม่ถูก โกรธลูกจะไปด่าพ่อมันก็ไม่ถูก เพราะฉะนั้นรู้จัก รู้จักคำว่าปล่อยวาง อภัยให้ซึ่งกันและกัน มีนิดมีหน่อย หันหน้าเข้าหากันคุยกัน แม่น้อยว่าจะโอเคกว่านะ อืม นั่นแหละ อย่างน้อยๆเราก็คนไทยด้วยกันนะคะทุกคน แม่น้อยก็สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรหรอก มาบอกบุญ มาบอกบุญ เออ วันที่สองเดือนหน้าไปทอดที่สกลนคร เป็นกฐินพระราชทานของในหลวง ที่วันที่ยี่สิบ ที่อุดรธานี กฐินพระราชทานของพระสังฆราชนะคะ อาจารย์ที่วัดที่แม่น้อยไปนอนไปจำศีลนี่แหละ เพิ่นเป็นเจ้าภาพนะคะ ทุกคน ถ้าใครว่างก็ไปทำบุญทำทานด้วยกันนะคะ ทุกคน สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรฝาก มาทานกล้วยด้วยกันนะคะ ทุกคน กล้วยค่ะ กินกล้วย อะไรมันจะได้ง่ายๆขึ้นไปนี่ กล้วย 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 นี่ เห็นไหมคะ อือหือ กินกล้วย มันจะได้ง่ายๆ โอเคนะคะ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทั่วโลก เอฟ ซี ลุงป้าเพื่อนๆทุกคน แม่น้อยก็ขอฝากทีมงานสะกิดข่าว ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกด้วยนะคะ ทุกคนขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย พูนพูน